สวัสดี 你好 ชินเจ้า สวัสดี มิงกะลาบา สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หอฉันค่ะ วันนี้ช่องหน่อยโดนปิดนะคะ แต่ว่าก็ใช้ช่องสำรองนะคะ เป็นช่องคุณนุรีนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะได้ดูบรรยากาศตอนนี้ค่ะ แต่ว่าทำไมแบบหน้าจอเป็นลายๆแบบนี้งงไปหมดเลยนะคะเนี่ย ตายแล้ว ทำไมมันเป็นแบบ คุณภาพมันทำไมเป็นแบบนี้ทุกคน เกิดอะไรขึ้นกับจอของดิฉัน ทำไมรู้สึกว่ามันจอลายไปหมดเลยอะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนะคะ ทำไมจอดิฉันเป็นแบบนี้คะทุกคน เหมือนเน็ตมันไม่ได้คุณภาพหรือว่าอะไรสักอย่าง ทำไมเกิดอะไรขึ้น ช่วงนี้คือมีปัญหานะคะกับ TikTok ค่ะ เพราะว่าโดนปิดกั้นนะคะ โดนแบนค่ะ โดนแบนนะคะ ช่องหลักโดนแบน ตอนนี้ก็เลยต้องใช้ช่องคุณนุรีแทนนะคะ ช่องหลักโดนแบนประมาณ เจ็ด วันนะคะ เจ็ด วันค่ะ ของเรานะคะเป็นขนมนะคะ เป็นขนมสังขยาค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคนหน่อยกลัวได้ลงใหม่อยู่นะคะ เพราะว่ามันมีปัญหานะคะ มันมีปัญหาจอ ทำไมจอมันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูไปก่อนนะคะ จอเป็นเหมือนเป็นพิกเซลอะค่ะ งงมากเลยตอนนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะ อันนี้คือ คือ เอ่อ สังขยานะคะ ที่พวกเราหน้าต่างๆค่ะ ที่พวกเราร่วมบุญกันมานะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อย กล่องนะคะ วันนี้ หนึ่งร้อย กล่อง ถวายพระเป็น สองพัน รูปเลยนะคะ วันนี้ ทำไมจอวันนี้มีปัญหามากๆเลย เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะคะ TikTok ทั้งหมด หนึ่งร้อย กล่องค่ะ พระทั้งหมดก็ประมาณเกือบ สองพัน ได้นะคะ นี่คือพระเณรวัดพระธรรมกายค่ะทุกคนค่ะ พระเณรวัดพระธรรมกายนะคะ เรียกได้ว่าท่านก็ โอ้โห มาทำหน้าที่นะคะ เป็นเนื้อนาบุญให้พวกเราทุกคน ทำไมจอหน่อยเป็นลายลาย ลายไหมคะทุกคนคะ ลายไหมเอ่ย จอลายมากเลยตอนนี้ พี่เนนนมัสการเจ้าค่ะ สามเณร วันนี้สมานฉันท์มากๆเลยนะคะ ลายว้าย เกิดอะไรขึ้นพี่สอน ทุกคนดูนี่ค่ะ จอหน่อยลายมากเลยอ่ะ จะแก้ยังไงดี พระเณรทั่ววัดนะคะ มารวมตัวกันสมานฉันท์นะคะ ประมาณสวัสดี สองร้อยเจ็ดสิบ user นะคะ ขออภัยที่จอลายมากๆเลยนะคะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะ งงมากเลยค่ะ จอเหมือนแบบว่าทั้งๆที่เน็ตนี้คือ unlimited นะคะทุกคน พระเณรน่าจะเกือบ สองพัน นะคะ วันนี้ที่ลงชื่อมานะคะ แต่ไม่รู้ว่ามาจริงเท่าไหร่นะคะ นี่คือพระที่ร่วมกันสมานฉันท์ที่วัดพระธรรมกายค่ะ เราได้นิมนต์พระลงมาฉันร่วมกันเป็นครั้งแรกในรอบเปิดวัดในหลายปีเลยนะคะ ตั้งแต่ เอ่อ เรียกได้ว่าเป็นโควิดมานะคะ ดูค่ะ นี่คือเฉพาะพระเณรนะคะ จะไม่สร้างใหญ่ได้ไงคะ พระเณรเยอะขนาดนี้ทุกคน พระเณรเป็นพันนะคะ ใครอยากจะเจอนะคะ บรรยากาศแบบนี้มาได้เลยนะคะ พี่ออดดี้กับพี่มนต์ก็มา นุรีเธอมา สวัสดีค่ะ ท่านมหาเศรษฐี สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สุดยอดเลย นุรีจอฉันเป็นอะไรไม่รู้ ลายมากเลย เป็นอะไรไม่รู้ เออ เรามาตั้งกล้องไว้ตรงนี้ดีกว่านะ จะรอ จะนมัสการเจ้าค่ะ คุณสอนไม่ปลื้มบุญกับเราค่ะ TikTok ใช่ค่ะ มันเป็นอะไรไม่รู้นะคะ หรือว่าหน่อยจะลงใหม่แล้วเข้าใหม่ดีคะทุกคน ลงแล้วเข้าใหม่ดีไหมคะ สามเณรของเราจากค่ายจองแชมป์ สามเณรหรือว่าหลวงพี่ไม่แน่ใจนะคะทุกคนนี่ค่ะ น่าจะสามเณรนะคะ เห็นไหมคะนู่นค่ะ เรากราบพระกันนะคะ กราบพระกราบเณรค่ะ โอ๊ย หน่อยขอลงใหม่แล้วเข้าใหม่ดีไหมทุกคน วันนี้นะคะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ เต็มวัดล้นวัดเลยนะคะ ล้นหอฉันแล้วกันเนาะ ทุกคนหน่อยขออนุญาตลงใหม่นะคะ ลงใหม่แล้วเข้าใหม่ดีกว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับ TikTok ไม่รู้ช่องตัวเองก็โดนแบนแล้วมาใช้ช่องคุณนุรี ก็กลายเป็นแบบนี้ค่ะ เธอมาดู ดูความเป็นพิกเซล เธอลองเปิดดูสิ ตายแล้ว ทำไมเกิดอะไรขึ้นกับดิฉัน ทุกคน เกิดอะไรขึ้นดูสิ จอลายไปหมดเลยอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันดูสิ ผมก็ยังเป็นพิกเซลพิกเซล ไม่ได้เลยอ่ะทุกคนเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ช่องหลักโดนแบน ช่องหลักโดนแบนแล้วไม่พอช่องรองก็ยังเป็นจอลายอีก เดี๋ยวขอลงก่อนแล้วก็ขึ้นใหม่นะคะทุกคนคะ ขออภัยด้วยนะคะ ดีครับ ลองดูเผื่อจะดีขึ้นโอเคค่ะ คุณ คุณ เอ่อ วิสิตแป๊บหนึ่งนะคะ